TKS Game Store ผีเซนรลานขายเกมคุณภาพส่งเกมไม่เกิน24ชัว่วโมงโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านใน้ายะคะอยู่กับกิฟบุรีในเกมเออเหมือนกับยังไงเดีย มันคือเราอะอยู่ในออฟฟิศกิ๊บกิ๊บกิ๊บชื่อเกมก็ตามนี่เลยนะคะมันเป็น,ปน,ปนปการจําลองแบบว่าเราอยู่ในออฟฟิศนะคะแล้วเราก็หาทางออกไม่ได้นะคะแล้วในออฟฟิศอยู่ๆก็ไม่มีคนอยู่เลยอะไรอย่างนี้นะคะเกมนี้ก็แปลกนีนะกิ๊บไปดูเทเลอร์มากิ๊บก็เลยสนใจก็เลยลองซื้อมาเล่นดูนะคะก็เป็นเกมในสตรีมนะก็าราคาตอนที่กิ๊บซื้อมาไม่แพงแต่ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้นะคะ ก็ถือมาพักหนื่งแล้วละ่ะเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวนะดูดิในเห็นเมาส์ที่ขยับไหมไหมคะ่ะดูในในจอคอมมีจอคอมส่วนในจอคอมของในจอคอมก็มีจอคอมนะคะแล้วทำไมจอคอม,มอันนี้มันรุ่นมันเป็นคอมพระเจ้าเหารุ่นอะไรเนี่ยมันมันดูเก่าๆไงไม่รู้นะคะโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะคะโหลดเกมนี้ทำไม่ต้องทาอะไรมากแค่เดินหาทางออกให้ได้นะคะก็ ไม่รู้หรือ,อยังไงถึงอยากซื้อมานะแต่กิฟแค่เห็นคือแคทในเทเลอร์คะแค่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะคะหาทางออกไม่เจองงหลงงงแล้วก็สับสนนะคะแล้วก็กิฟก็เห็นแล้วก็รู้สึกถูกใจยังไงไม่รู้อ่ะคือมันงงเดี่ยก็เลยลองลองลองซื้อมาดูดิมันเหมือนเป็นพิมพ์คือกิฟก็อ่านอังกฤษไม่เก่งอะนะมันเป็นมัน,มนแปลพอดูอย่างงี้มันเหมือนเป็นเป็นคำอะไรสักอย่างแล้วก็มาต่อที่ หลดดแล้วก็คิดว่ามันโอเคนะคะคือการเรียกว่าไงเดียอย่างกิฟเรียนจบด้านกราฟิกดีไซน์มาใช่ไหมคะแล้วดูแบบการเรียงตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเขาว่าสวยดีนะของประมาณนั้นอ่ะอ่าฮะสแตนลีย์ r ำน e บริษัทที่แบบว่าอ๋อเป็นบริษัทที่แบบว่า He sat นี่เขาจะเป็นตัวเรา呐นั่งพิม h e งานโอเดอร์ส์ came to him through a m o n i งานพิมพ์งานเหรอเนี่ยพิมพ์เป็นเด็กฝึกพิมพ์งานเลยทช่ไอมใช้นิ้วชี้จิ้มโอ้โหแล้วพิมพ์ขึ้นมาเป็นพันตีนี้เด้เดี๋ยวๆอเอานิ้วเดียวมันจิ้มเนี่ยแล้วอีกมือมันทำไรเอาว่าที่ตักเฉยอย่างงั้นคืออะไรทำมองมองมองมุมแบบนี้มองไม่ดีเหมือนแป๊บอยู่อ๋อตาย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  อะไรเนี่ยแล้วรลบเเออ,เอ๊ะโคผ่านไปเถอะขอขอเล่นเกมนั่นแหละโอเคแล้วเล่น,เ,ลน,เ,ลนเกมแล้วนะคะเกมจำลองแบบว่าคือมันก็ไม่ไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้นะก็ให้เดินวิ่งเฉยๆนะตำรวจรุนนี่นั่นอ,อะไรอ,อะ ปิดอ๋อถ้าเราผ่านประตูไหนมาประตูมันจะปิดปะยังไงเนี่ยเราจะไยังไงเนี่ยไม่เห็นปิดนี่นะปิดไหมไม่ปิดแนฮะทำไมอ่ะโอเคเราไปต่อเลยดีกว่านะคะโอเคเรามีทางไหนก็เราก็ เจอทางแยกค่ะคดอ้าวไม่อข้งนอไม่เห็นอโอเคเราต้องเลือกไปทางขวาหรือซ้ายนะคะซึ่งขวาล้ายซ้ายดีนะเมื่อกี้จะไปขวาปไปแล้วก็จะกลับทางเดิมไม่ได้เองจากประตูมันล็อกะคะไม่สามารถเปิดต่อไ,ได้ ไม่ต้องแล้วะ a yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on h left. คือบริษัทต้งใหญ่โตทำไม๋อแล้วค่ะเราจะเลือกไปทางไหนดีคะเรากลัวประตูปิดใส่เราว่าไปเด Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't years ago. Look, Stanley. I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult but the fact is, eh? this story has been about nothing but you all this time. What? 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 there's someone you've been neglecting. Eh, there, someone you've forgotten about. please. What? really? i was in the middle of something. something. do you have zero consideration ah. for others? are you that convinced oh. that i want something bad to happen to you? Why? i don't know how to convince you of this, but i really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. ท <Okay. S 2> างไหนเนี่ยชมหัวสีแดกับสีฟ้าค่ะส e ต walked t h r o u าน the red ี o o r ไปได้ไหมเลือกประตูอ๋อคุยเลือกประตูจริงด้วยจำละเอาเดยดอร์หรือบูรดอร์ดีกิฟชอบสีชมพูค่ะเพราะฉะนั้นเนีย๋ยนะตัวแรครตร์ของกิฟบูรีนะ จะใส่ชุดสีแดงแล้วก็ตาสีฟ้านะแต่ถ้าเป็นสีชมพูกิ๊ฟคงเลือกเข้าตูวสีชมพูอ่ะสีแดงเป็นพี่แยกผู้พี่ของสีชมพูนังกิ๊ไปสีแดงแล้วกันนะโอ้านก็อดย i อา e ์ t o ลลิงทูส h ีย a งบ้เนกอลิมอัอวัไท t ออปชั่นเอาบาเสียงหน่ Okay. Somewhere that isn't here, running and running and running, Keep just the way you're doing it. right now. Don't you see the that it's killing me? Would... Eh? I just, eh? I wanted to stop. I would. What? We would both be there, there, there. so much happier if we just stopped. What? And I think, well, I have a solution. Here. Let me shut. La la. Hey. Oh, hey. Oh!

หนีแป right ๊บแต่เกืออะไรฮอะไรเนี่ยเดี <g g nee ๋ยวฮะไหนนี <g <g ่คือลนเนาะเกมนี้จะไม่มีอะไรมากนะคะการเดินไปเดินมาของเรานะคะแต่ว่าคิปก็อยากรู้ว่ามันเราจะออกจากที่นี่ได้หรือไม่นะเหมือนเป็นทางเขาวงกดอะไรเงี้ย you lived you have me worried there for a moment oh. now can we please get back to the oh. other room huh? oh so beautiful there see this is what you want I mean, this is I mean, where we, oh. oh. we can both be happy we don't really moving, don't we can I mean, I mean, okay. we stop to stop moving I Stanley go back there. there's nothing good that can I come from this มีอะไรอีะคือเราต้องไปทางไหนเนอไปนะทะลุไปไะมันต้องไปได้จากทางนี้เฮ้ยได้ยังไงเนี่ยคือยังไงเราต้องไปยังไงอะเรอต้องไปโดดอีกรอบเหรอ เขาจะโดดจะไปจะตายเลยนะขออนี้จะโดดจะไปจะตายเลยแม่คือแบบอะเป็นคนจิตตายไปแล้วนะเนี่ยอะไรเนี่ยคือยังไงแล้วต้องไปที่ไหนอุ้ยไม่ตายดีนะกลับไปทนยังไงก็ยังเหมือนเดิมนี่นะเฮ้ยแต่ว่ามันเปลี่ยนไปนะ กิมไม่รู้ว่าเกมนี้มันทำอะไรนะเอ๊ะทำไมไม่เหมือนเดิมเราต้องโดดันกว่าโดดจนกว่าเออมีอะไรอยู่ใต้นี้ไมเนี่ยไม่มีหรอให้ทำอะไรวะ จะลองวิงว่งโดดวิ่งโดดไปเรื่อยๆนะเกมนี้มันมีไว้ให้เพื่อเราวิง่งให้มันเป็นเกมปวดสมองนะเนแ่ยแต่ก็อยากรู้อะอ่ะอาเฮ้ยตายตายได้เด้อเกมอ้าว๋อ,อต้องโดดจังกว่าจะอย่างงี้เหรอถูกแล้วหรืเหอเปล่าเนี่ยหรือว่าเราตายเกมโอเวอร์ก็ไม่มันก็ไม่ขึ้นเกมโอเวอร์ปะ รือว่ายังไงเนี่ยงงรับเอ๊ะเอ๊ัเกเโอเวอร์จริงๆวะห้องเดิมอะโอเ๋ยังงงๆนะคะโอเคเมื่อกี้เราไปขวาใช่ไหมเขาเจะไปซ้ายบ้างนะคะเมื่อสตานี o เข้ามาที่ประตูสองบ e นเขาเข้าไปทางย <laughs> uh -huh. Come on. Yet there's not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to the staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. <makes noise> oh, no oh. oh Staring into his manager's office, Stanley eh? was once again stunned to discover <makes noise> not an indication <makes noise> of any human life. Shocked, <makes noise> unraveled, Stanley wondered in disbelief. Who orchestrated this? What dark secret was being held from him? What he could not know was right that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been หาย keeping หาย from him. And so the boss had assigned it an extra secret pin number: two eight four five. Two eight four five. Of course, Stanley couldn't possibly have known this. Hey. <coughs> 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 2 stanley just sat around twiddling his thumbs 2 2 trying to input anything on his right shoulder. he could never possibly know that the combination was 2845. table 2 1. 2845. 8 8 stanley simply began entering random codes into the keypad, knowing full well 5. the sheer statistical unlikelihood that this would ever result in a correct combination. 1, 3, if he knew 3, that the combo 3, 4, 4, was 2845. Oh, 2, 2, emergency override kicked in, 4. and the door just opened all by itself. 5. and stanley got the hell along with the story. well, what okay. did you do? <laughs> จะแนว่าเมื่อกี้เราตกมาตายจริงๆด้วยนะคะเค่เมอนี่นี่ตกมาตายด้วยแบบแบบเฮ้ยอ,อ่ะอ่ะอ่ะอะ,อะไรอะไปไหนวอเตอร์อ้าวดาวโหลดเอ้ยโหลดดิ้งแล้วค่ะวูถ้าตายครั้งหนึ่งเลิกแล้วนะคะลองแคสเล่นๆน,นะเพราะว่าได้มา มาเออซื้อลองซื้อมาเล่นนานแล้วแหละกาอ,อยากจะลองเล่นดูแนวแนวแบบนี้นะเดิน,นไปจนภัยเราจะไปไหนอ่ะ ฮ้ยไม่ิฟมันเมื่อนี้นะโอ้ my god โอ้ my godStanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. เอ๊ะคือทางนี้มันแบบนะ ควรจะเชื่อป้ายใหญ่ๆอย่างนี้ดีหรือเราควรจะไปทางนี้ดีอะแล้วเราจะหาทางออกได้ไหมในเกมนี้เท่ากับตอนแรกเรามาเลี้ยวซ้ายถูกแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นบนแล้วก็มากดรหัสแล้วเราก็ต้องเดินทางทางแยกอย่างนี้สองทางนะคะซึ่งเราต้องตัดสินใจว่าเราจะไปทางไหนดีท่าง <c oughs> ไหนดีอะไม่รู้อะเอ้ยฝนนอกเรามาความสำเร็จอะไรวะ ไงดีวะกิบจะลองคือวัตแรกที่กิบเห็นคือกิบเห็นแบบนี้กิฟไม่ได้คิดจะสังเกตาต่ดนี้เลยเห็นกิฟกิจะไปทางนี้กิบคิดว่าเขาจะไม่หลอกเราแล้วกันนะแล้วทาอะไร The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. ด,ดิ๊ดดี้มีพลังแรงเพื่อค้นหาเอ๊ะพี่ก็ะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยอ่ะเอ๊ะอ๋อมีทางต่อให้แล้วเหรอพี่ไม่เห็นมีเลย True nature revealed. Each bore the number of an employee in the building. Stanley's co-workers, the lives of wrong, so many individuals reduced to images on a screen, oh. and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. <coughs> <coughs> ah, this mind control <coughs> <for> somebody, <coughs> it was too horrible to believe it couldn't be true. <coughs> had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only <coughs> <coughs> reason <coughs> <that> he was happy <coughs> with his boring job <coughs> that his emotions had been manipulated to accept it by <coughs> the way? <coughs> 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 หนึ่งูมดูได้ไหมเนี่ยนั่นจะเป็นห้องที่หนึ่งอะไรแบบทางจะออกหรือเปล่าโหห้องไม่เยอะหายค่ะพี่เด้ no he refused to believe it he couldn't accept it his own life in someone else's control never it was unthinkable oh oh. oh wasn't it was it even possible had he truly spent his entire life Oh. Utterly blind to the world Wow, wait, wait. what, what? But here was the proof the heart of the operation controls labeled with emotions happy or sad or content walking eating working all go of it monitored and from this very place and as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert itself <N months> over another human life, for he would dismantle the controls once and for all. I need to have all. How many do I? Okay. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation <laughs> to, put an end to this horrible place and to everything it stood for. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand. There's not you I do. You were supposed to turn the i have to do much better than โอเค? that i'm afraid you don't have nearly the power ม... you think ม... you with my laser with my find this pertinent stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency ม... detonation ม... system. it ม...ม... event that this machine is activated without proper dna ม... identification ม...ม... nuclear detonators are set to explode eliminating the entire complex how long until ม... detonation then. ม... Say, um, two minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. You are the star. It's your oh, story now. Shape it to your heart's desires. Wait. Oh, this is what much better than what I had in mind. What a shame we have so what little time left to enjoy it. Mere moments what? until what? the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you. About me. Where we're going all this means. I barely know where to start. What's that? What? You'd like to know where your co-workers are. A moment of silence before you're obliterated. All right, I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I raised them. I turned off the machine. I set you free. What of course that was merely my Sometimes when I tell it. I simply let you sit on so right, the school, pushing buttons endlessly and then dying oh away. Other times, I let the office sink into the ground, what? swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. Oh my God, Jay. To say this though, this version of the events has been rather amusing

<wounds> oh, oh dear me! What's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? <gammaenders> or did You just assume when you saw that, that something in this room was turning it off. I mean, look at you, running <Enjoy sleeping> from <caraude rebooter> well, button to button, screen to screen, clicking on every little thing and pressing every button. It's time to button. It's time to button. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won, sold? Do you have any idea what your purpose in this place is? <laughs> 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 <Stan laughs> <Stan Lee> wait a minute. Oh, wait a I May not But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving more. It's just <laughs> <laughs> seconds ticking away. <laughs> <I need to laughs> You're only still playing instead of watching a cutscene, because <coughs> I want to watch you for every moment that you're powerless. To see <coughs> you remain <coughs> humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm oh going to destroy it first. <coughs> Take a look at the Stan. That's 30 seconds you have left. <coughs> <coughs> 30 seconds is a big, big <coughs> <coughs> <movement that's> <coughs> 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 just you being blown up.

กลับไปจุดเริ่มต้นชัวร์เลยคือมันระเบิดใช่ปะเกมนี้ไม่ได้ทำอะไรวะเดี๋ยวเอาเอาไว้คลิปนี้ก็คลิปนี้ขอลาในต่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหรือเปล่าก็าไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าใครรู้ก็อธิบายคลิปฟังหน่อยแล้วกันนะคะิคไม่รู้จริงๆอ่ะคือให้เดินเดินไปไหนอย่างไรคือแบบกิ๊บไม่ค่อยกิ๊บไม่เคยเห็นคนไทยแคสน,นะ,ะเห็นมีแต่ฝรั่งเ,เขาแบบเล่นเป็นเทลเลอร์ให้ดูนะคะก็อุย้ยติดติดติดอ่ะ อุดตายเก่าอ e ีไหมโอ้ยโอเคค่ะก็ไปดีกว่าไปแล้วค่ะบ๊ายบายใครรู้อะไรก็เน้นบอกนะ,ะไปละ